วิวของน้ำเอาวิวของเราเป็นมึงนะ ไม่เหมือน มีคอนเสิร์ตก่อน
ครับทุกคนก่อนจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสกอกิ๊ง ชาแนลด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเรา มาทำความสะอาดกันครับทุกคนวันนี้เรา มาเจอห้องนี้แล้วแบบสุดยอดเลยนะครับบุหรี่นี่เต็มเลยนะครับ งานโรงแรมก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะถ่ายให้ดูการทำงานของเราในแต่ละวันนะครับ เดี๋ยววันหลังวันไหนได้ออกไปเที่ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวนี้ขอเก็บเงินก่อน มันมุดดาดทำไม มันก็จะเดินสวนกันประมาณนี้นะครับทุกคน แค่ประชนกันแล้ว เจ้าของเดินคนละทางกับเขาได้ไหม
ยาสูบนั้นตัวน้องเนี่ย
เอ้า หยิบผ้ามาผิดนะครับทุกคน เอาผ้าปูเตียงจะมาปูรองผ้าห่มมาไปเปลี่ยนกัน
ของมันเป็นมากคืออะไรเสื้อหนังนี่
กรอบ นี่แหละครับทุกคน งานเกาหลีมันไม่มีที่ไหนสบายหรอกนะครับ แต่ว่ามันแค่ หนักคนละแบบมากกว่า งานสวนก็จะไปหนักตรงที่เราได้ตากแดดใช่ไหมครับ แต่ว่า งานโรงแรมก็จะแบบถ้าแขกเยอะก็เหนื่อยตรงได้ปูเตียง ถ้าห้องสกปรกมากๆก็คือ เหนื่อยที่ว่าต้องเก็บขยะอะไรอย่างนี้นะครับ งานร้านอาหารก็อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับแขกนะครับ ว่าเยอะหรือว่าน้อยหรือว่ายังไงนะครับ ใครถามว่างานไหนสบายมันก็ไม่มีงานไหนสบายนะครับ เยอะเลยใช่ไหมบุหรี่ เย่ 식사 그릇 방에 있어요. 207로 있어요. 잠시만 기다려요. 네.
อิหยัง
กล่องข้าว
นั่นละพี่บอกให้ห่อก็บ่ห่อ งานเก้าอี้ ถ้าจะเอามาเขา
นะครับทุกคน ลืมกล่องข้าวนะครับ ก็แกสั่งข้าวให้ลืมกล่องข้าวกินเสร็จแล้วไปวางไว้หน้าห้อง วิ่งลงบันไดไปตั้งแต่ชั้น8ไปชั้น2นะครับ ลิฟต์มันไม่ทันใจเดี๋ยวปูให้ดูต่อนะครับ เราว่าคือกินเหลือหลายแท้นะ
บ่ ผู้ใด
คนมาเก็บอ่ะ
มันบ่
บอแซ่บบอว่าท่านวะ
มันบ่แซ่บ
ก็เลยว่ากินข้าวไปแล้วข้าวเพิ่งมา
จำโป่ง
ไม่ใช่จำปุ้งมันเป็นเกี๊ยวเว้ย เกี๊ยว
บ่แซ่บมันบ่คืออาหารบ้านเรา อ๋อเบิ่งเฝ้า
นี่มีคนยังเห็นพี่นีทำงานนะครับดูกันไปเลย มีแต่คนชมพี่นีนะไม่ชมจริงนี่จะปิดช่อง YouTube แล้ว
วิวบางงาม เอาวิวข้างนอกให้เพิ่นเบิ่งนะ มันมืดบ่ มีคอนเสิร์ตบ่น่ะ ไปสั้นใดอีก
อันเจ็ด
ห้องนี้บ่ไหวมันมีแต่อยาก
เสร็จแล้วครับทุกคนงานของเราในแต่ละวันนะครับเราก็จะทำประมาณนี้เนาะอาจจะมีบางทีที่แบบ ทำนั่นทำนี่อยู่ดีลืมนะครับก็มีบ้างมันก็ใช้เวลาเยอะนะครับก็ เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะแล้วก็
ลืมบ่เอาผ้ามาใส่
ถ้าคนที่อยากมาทำงานโรงแรมนะครับดูไว้ว่างานโรงแรมก็ทำประมาณนี้นะครับแต่อันนี้เป็นโรงแรมที่ เป็นโรงแรมที่ให้นอนนะครับไม่ใช่โรงแรมที่ ให้คนมา อะไรกันเหมือนโรงแรมม่านรูดนะครับมันจะคนละอย่างกันความเหนื่อยก็อาจจะต่างกันหน้างานก็อาจจะต่างกันนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กิ้งด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องมีคนบอกเรื่องทรงผมแน่นอนนะครับแต่ว่าอีกไม่นานเราจะตัดแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด นะครับติดตามนะครับ ช่องวัยรุ่นไทยในต่างแดนด้วยเดี๋ยวเราจะโพสต์ลิงก์ลงในเพจ Facebook นะครับฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับไอ้ดูพี่นี บ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพาไปนวดดีกันไหม
บ่เอาแล้ว
<laughs>
เจ็บ